อรุณสวัสดิ์ครับท่าน ผู้ติดตาม YouTube บ้านหวย Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ คลิปนี้จะมาเอาใจคอนักวิ่งนะครับ นักวิ่ง ที่จริงมันไม่ได้ใช้วิ่งอย่างเดียวนะ ท่านสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เช่นไปเคลียร์ <coughs> เอาไปเคลียร์110เลข3ตัวเต็ง3ตัวโต๊ดนะ ผมจะแบ่งเป็น2โซนนะครับ โซนแรก2ตัวหน้าใช้สำหรับวิ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้3ตัวมันไม่มีผลกำไรนะ ถ้ามันไม่ออกมันก็ขาดทุนนะ แต่ก็อย่างว่านะฮะ บางทีใช้3แถวเนี่ยมันออก2ตัวได้นะฮะ อันนี้ก็ ผมจะให้ดูย้อนหลังตั้งแต่ปี58เลย เพราะอะไรฮะ เพราะว่าจริงๆผมทำหวยจริงๆจังๆมันก็ต้องปี58แต่ที่จริงทำมาตลอดนะครับ <laughs> ตั้งแต่ทำงานมานะฮะ ก็เล่นหวยมาตั้งแต่โบราณแล้วพูดง่ายๆเพราะหวยมันมีคู่ไทยมานานแล้ว สมัยก่อนมีออก3รู้สึกจะออกปีงวดหนึ่งสามเดือนละ เดือนหนึ่งเดี๋ยวนี้ออก2งวดใช่ไหมสมัยก่อนมี3งวดนะ ผมจำไม่ได้นะปีไหนนะ <coughs> ตัวเลขอาจจะไม่ค่อยชัดเจนหน่อย เนื่องจากว่า เครื่องปรินเตอร์กับเครื่องพิมพ์ผมเนี่ย มันชักแย่ลงไปแล้วฮะ คือต้องเปลี่ยนตลับเรื่อยนะครับ ไม่ใช่ตลับนะไอตัวตลับสีนะ มันชอบตันนะ เวลามันตันเราก็ต้องไปเปลี่ยนทีก็หลายตังค์นะ หลายตังค์ วันนี้ตื่นแต่เช้าหน่อย เนื่องจากว่าผมนอนเร็วนะ คือร่างกายเราเนี่ย <coughs> มันจะจำนะ มันจะเหมือนคอมพิวเตอร์เข้าไปทุกทีละ มันจะจำ สมมุติเรานอนเคยนอนวันละ5ชั่วโมง 6ชั่วโมงเงี้ยนะ 6ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเรานอน สัก5ทุ่มเงี้ย นะ ไปตื่น6โมงเช้าเนี่ย แต่ถ้าเรานอนเร็วสัก3ทุ่มเนี่ย มันก็จะไปตื่นเร็วนะ ไปตื่นสัก ตี 4อย่างเงี้ย <laughs> ตี 4ตี 3อะไรพวกนี้นะ คือร่างกายมันจะจำนะ ทีนี้เวลาตื่นมาก็นอนไม่ค่อยหลับก็เลยลุกมาทำหวยนะ ก็ใช้2ตัววิ่งนะฮะ ก็จะไม่ค่อยชัดเจนหน่อยนะครับ ก็ที่บอกแล้วเครื่องปรินเตอร์มัน ตลับที่เรา <coughs> เวลาจะปริ้นนะฮะ มันจะมีตลับ หมึกใช่ไหม อันนี้หมึกมันก็ค่อยจะตันนะ มันชอบตัน <laughs> พอตันมันก็ไม่ค่อยชัดนะฮะ ก็ดูไปแล้วฮะ ใช้2ตัวหน้าเป็นตัววิ่งนะครับ หรือเป็นตัวเคลียร์ตัวตัดอะไรก็ตามแต่นะ หรือเป็นตัวชนคนอื่น จากจะให้เหลือตัวเดียวก็ไปชนกับคนอื่นที่เขา มีหวยดีๆขอเรียนให้ทราบว่าท่านอย่าดูหวยหลายคนถ้าดูหวยหลายคนแล้วก็ <laughs> เลข10ตัวเท่านั้นนะมันเยอะ อันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีท่านเลยไม่รู้ตัดสินใจไหนเพราะนั้นต้องเลือกเอาคนหรือ2คนนะ เอาไปใช้นะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่งวดวันที่1ปี58นะครับท่านดู2แถวหน้า3แถวดูประกอบนะ3แถวก็ไว้เคลียร์2แถวก็จะวิ่งหรือจะทำไงก็ตามแต่นะ ก็จะเห็นว่านะครับ อย่างมันมาเนี่ยอย่าง5อย่าง งวดที่1เนี่ยถ้า3แถวออก2ตัวนะฮะ งวดที่2ก็แถวหน้าออก2ตัวเลยนะ อันนี้2แถวหน้าเนี่ยใช้วิ่งเนี่ยนะ ถ้าดูนะไป58 24งวดนะมันผิดไป1งวดนะผิดงวดเดียวนะ คืองวดที่22นะ คือ2ตัวหน้าผิดงวดเดียวงวด22แต่ถ้าเราใช้3ตัวมันไม่ผิดแล้วมันไม่ผิดนะครับ <coughs> อันนี้ ต่อไปนะฮะ B59 นะครับ B59 ที่ผมจะกั้นให้ดูบางคนถามว่าทำไมกั้นทำไมไม่เปิดให้ดูหมด ถ้าเปิดให้ดูหมดท่านก็ไม่โฟกัสนะท่านก็ดูทั่วไปนะ ต่อไปในปี 2559 นะครับ ถ้าจะวิ่งก็ใช้2แถวหน้านะ ในงวดที่37นะครับ2แถวหน้าผิดนะครับแต่ถ้าใช้3แถวไม่ผิด ปีนี้ก็ผิดอยู่งวดเดียวนะผิดงวดเดียว24งวดผิดงวดเป็นไงแจ๋วไหม อันนี้การจะมาให้ดูอย่างนี้มันก็เป็นดาบสองคมนะก็คือว่าในฝ่ายเจ้ามือก็อาจจะไม่รับนะ ฝ่ายเจ้ามืออาจจะไม่รับ คือไอ้เราก็เอาไปใช้แต่พอเอาไปใช้วิ่งนะครับเจ้ามือก็อาจจะไม่รับก็ได้นะหรืออาจจะอั้นอะไรพวกนี้ จ่ายไม่ครบเดี๋ยวนี้เจ้ามือแม่งฉลาดขอโทษพูดหยาบ <laughs> โมโหนะฮะ สมัยก่อนเจ้ามือไม่ได้เอาเปรียบเท่าไหร่นะคือเล่นไปก่อนก็เท่านั้นนะ เดี๋ยวนี้อั้นมั่วเลยนะ2ตัวนี้อั้นไปต้อง 20-30 ชุดเข้าไปเกือบครึ่งนะฮะ ต่อไปในปี 2560 งวด 49 นะฮะ ถึง 72 นะครับ2แถวหน้าก็ผิดงวด 50 นะฮะ ผิดงวดเดียวนะครับ3แถวไม่ผิดเลย3แถวก็ไม่ผิดเลยนะ3แถวไม่ผิดเลย บางอันมา3ตัว2ตัวนะฮะบ่อยนะ3ตัวก็น้อยบางคนเอาไปเล่น3ตัวเลยเป็นไง <laughs> ปีมันน่าจะมีถูกสักหนเดี๋ยวผมดูที่ปีไหนมันถูก3ตัวบ้างเนี่ย 157เนี่ยนะ มา3ตัวเลย534เนี่ย เอา2ตัวบ่อยเนี่ย159เงี้ย <laughs> สมมติว่าเอาไปเล่น3ตัวนะ กลับ6หางเนี่ยปีหนึ่งถูกปีนี้2งวดแล้ว นะครับ3งวดเข้าไปแล้วนะ ไหนกัน ก็ดูไปนะ ต่อไปนะในปีนี้ปีอะไรนะ <laughs> ปี58 59 60นะปีงวด49นะครับ ต่อไป ปี2561ตั้งแต่งวด73ถึง96นะครับ73ถึง96ก็ดูภาพรวมไปนะทั้ง2แถว3แถวนะครับ ก็มีผิดงวดที่9นะผิด2แถวนะแต่3แถวไม่ผิดนะครับ งวดที่85นะขอโทษนะ85เมื่อกี้ผมไปอ่านงวดอะไร <laughs> ตื่นมางัวขี้ตา งวด93นี่ผิดทั้ง3แถวเลยนะ แต่ถ้ามันไม่ผิดมาก ก็เป็นเรื่องแปลกเนาะ ปลอมและของปลอมทั้งนั้น งวด95วิ่งคู่หน้าผิดนะฮะแต่ถ้า3แถวไม่ผิดนะ ปีนี้สรุปแล้วผิดไป3ครั้งนะครับผิดไป3ครั้ง ตัววิ่งผิดไป3นะฮะส่วนตัวเคลียร์3แถวผิดแค่1ครั้งนะคือ1ครั้งงวด93นะ ต่อไปให้2561นะครับ 2561 งวดที่97ถึง120นะครับ มีผิด3แถวงวด104นะ ดูที่มา3ตัวมีไหมวิ่งเล่น3ตัวมาเต็งมันไปเลยปีหนึ่งถูกสักหนก็ยังดี ปีถูกหนกำไรแน่ๆนะ3ตัวเนี่ย แหมนี่เกือบไปแล้ว มา2ตัวเองนะ ก็ผิด2ครั้งนะครับผิด2ครั้ง คืองวดที่104กับ116นะครับผิด2ครั้งนะครับ ก็3แถวก็ผิด2ครั้งดังนั้น2ตัวก็ต้องผิด2ครั้งนะ โอเค ต่อไปฮะปี63นะปีโควิดระบาด121ถึง141ปีนี้มี21คือมัน24งวดนะปีนี้ ออก21งวดนะฮะ โควิดระบาดนี่ระบาดมาถึงหวยเลยฮะ <laughs> ผมสังเกตว่าเนี่ยนะปีโควิดระบาดเนี่ย หวยจะผิดมากนะฮะ คือมันหยุดไปนะ ก็ผิดที่งวด127นะ ผิด3แถวนะ ตัววิ่ง ผิด129นะ ไปหลุดตัวที่3ต่อไป139นะฮะ139ผิด3ตัวเลยนะ 141ผิด3ตัว แถวตัววิ่ง2แถวนี้ก็ผิดไป4นะฮะ ถ้าใช้3แถวก็ผิดแค่3 21งวดก็คือ วิ่งถูกต้อง17ใช่ไหม ถูก17งวดโอ้ นะฮะ ต่อไปเดี๋ยวดูในปีนี้นะฮะ ปี64ขึ้น65นะฮะขึ้น65 <coughs> ก็มาผิด3แถวงวด149นะฮะผิดทั้ง3ตัวเลยนะครับ มันไปอยู่ตัวที่4ที่5อะไรพวกนี้แหละนะ ซึ่งเราไม่ได้โชว์ให้ดูนะครับ แล้วก็มาผิดงวด2แถวหน้าผิดงวด164นะ164ปลายปีนะฮะ แล้วงวดที่ผ่านมานี้ก็ถูก80นะฮะ อันนี้งวดวันที่17 มกราเนี่ยถ้าจะวิ่งก็วิ่งตามนี้นะฮะวิ่ง73จะหลุดหรือไม่เราก็ไม่รู้เพราะมันยังไม่ออกใช่ไหมล่ะมันยังไม่ออก จะเอาทั้งหมดก็731นะ731ก็เป็นตัวเคลียร์คิดว่ามาแน่นอนนะตัวหนึ่งนะ73ตัวเนี่ยมาตัวแน่นอน ครับ แต่เพื่ออาจจะมา2ตัวหรือ3ตัวด้วยนะครับ ถ้าวิ่งก็วิ่ง73นะถ้าผิดก็อย่ามาว่ากันไม่ได้นะเพราะผมไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้ <laughs> เพราะผมไม่ได้ออกเองนะฮะไม่ได้ออกเอง อันนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทาง มีท่านสมาชิกท่านหนึ่งในคอมเมนต์มาใน YouTube บอกว่า ขอให้วางเลข <laughs> ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้หน้าเพจนะ <laughs> ผมบอกไปต้องหลายหนแล้วก็ท่านเลยจดไว้เองอะเบื่อบอกแล้ว บอกก็ไปทำไมล่ะครับท่านจะสมัครเหรอก็ไม่เห็นมีคนสมัคร เป็นสมาชิกทุกคนนะมีแต่ ขอไป มีแต่ขอนะฮะแต่ไม่มีใครสมัครเป็นสมาชิกก็มีน้อยนะก็มีสมัครคนที่เห็นรู้ทางที่จะทำเงินได้นะครับ ผมจะเรียนให้ทราบนะปี665เนี่ยนะ ถ้าท่านไม่สมัครท่านอาจจะเสียใจนะ <laughs> อาจจะเสียใจ ผมจะทำเน้นไปที่โต๊ดนะครับแล้วก็นี่แหละตัววิ่งนี่แหละนะตัววิ่งนะครับ แต่คงจะไม่ลง YouTube ให้ท่านบ่อยๆแล้วครับเพราะว่าทำอย่างนั้นท่านก็ไม่สมัครใช่ไหมล่ะ คือเรามีกลุ่มอยู่นะกลุ่ม นะครับ คือ ถ้าสมัครก็ช่วยค่าใช้จ่ายผมบ้างนะเช่นค่าเน็ตค่ากระดาษเมื่อวานผมไปโลตัสมาซื้อกระดาษมา2ปึ้งนะ ผมต้องปริ้นออกมาเรื่อยนะเพื่อให้ดูให้มันเห็นนะ ถ้าไม่ปริ้นมาดูเดี๋ยวมันก็ลืมนะ ถ้าเราปริ้นมาแล้วเราหยิบดูตรงตอนไหนก็ได้นะครับ ว่าเลขมันเดินยังไงมันเห็นอยู่ ครับ เหมือนนาฬิกาที่มันมีเข็มกับตัวเลขนะผมชอบนาฬิกาที่มันมีเข็ม เพราะเข็มเนี่ยมันบ่งบอกอนาคตบ่งบอก ที่ผ่านมาได้นะ อดีตได้นะครับเราสมมติว่า10 โมงเนี่ยเราจะเห็นอดีตเราจะเห็นอนาคตเราจะเห็นปัจจุบัน ถ้าตัวเลขเราจะเห็นแต่ปัจจุบันนะ นาฬิกาตัวเลขเนี่ยนะครับ เพราะนั้นเวลาทำหวยผมก็ต้องปริ้นออกมาพิจารณาเอามาหลายๆอันวางเต็มโต๊ะหมดแล้วครับเนี่ยนะ โต๊ะผมรกตาใบไอ้เนี่ยหลานเข้ามาทำเละเนี่ย นะให้ท่านดูนะ <laughs> เยอะแยะไปหมดนะคู่มือ <laughs> กระดาษเวลาผมปริ้นออกมาผมก็ต้องมาตัดแล้วมาแปะกระดาษเนี่ยมาแปะนะ มาแปะแต่ละช่องละช่องเนี่ยปริ้นมาอย่างเงี้ยแหละครับปริ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็มาตัดแปะตัดแปะนะครับ มานั่งทำนะครับนี่กระดาษกาวนี่เยอะแยะหมดไอ้หลานมันชอบไปเล่น มันลูดไปปิดหน้าผากมันห้ามมันก็ไม่ฟังทำตัวซนน่าดูเลย โคตรซนเลยเมื่อวานทำเครื่องคิดเลขผมเจ๊งเลย มันไปล้วงกระดาษกาวมาจากไม่ใช่กระดาษกาวฮะไอ้กาวตาช้างอะ จากในตู้ออกมานะมาบีบใส่เครื่องคิดเลขเราก็ไม่ทันเห็นนะคุยกับคุณศรีไพก็อยู่นะ มีการบอกว่า อย่าให้หันมามองเลยนะปู่อย่าหันมามอง <laughs> มีหน้าเล่าเราเละเลยเครื่องคิดเลขเจ๊งเลยต้องไปซื้อมาใหม่นะ เมื่อวานไปซื้อมา300 บาท เมื่อวานไปซื้อมาไปโลตัสเราซื้อกระดาษแล้วก็ ซื้อเครื่องคิดเลขมาใหม่เพราะเราต้องใช้คิดเนาะ ทุกอย่างเป็นเงินทั้งนั้นนะครับ ก็โอเคนะฮะอยากได้โทรศัพท์ก็ อยากให้ขึ้นหน้าจอนะพูดไปอาจจะเดี๋ยวลืมนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเขียนก่อนนะไม่ถนัด 0877194780 นะครับ โทรมาคุยได้นะฮะ 0877194780 นะครับ ท่านที่ถามอาจจะสมัครก็ได้เนาะ ถ้าสมัครก็ขอบคุณนะครับ วิธีจะสมัครท่านก็ต้องมี1มี Facebook นะฮะ มี LINE นะครับ Facebook ยุคนี้ก็คือยุค 2.0 นะ Facebook ถ้าท่านอายุมากๆท่านคงจำยุคก่อนๆนี้ได้นะจะมีพวกเว็บพวกสนุก .com นะพวกสนุก .com อะไรนะไอ้ yahoo.com อะไรพวกนี้ <laughs> ตอนนี้หมดสมัยไปแล้วนะ แล้วในปี 65 เนี่ยมันก็จะขึ้น ศตวรรษใหม่ของ ท่านจะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ ระบบธนาคารก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะ ไอ้ Facebook ก็เปลี่ยนชื่อเป็น Meta นะ Meta M E T A นะฮะ เวลาท่านเข้า Facebook ท่านคงจะเห็นนะครับ มันเป็น Metaverse นะ ท่านคงได้ยินคำศัพท์ใหม่ๆแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเพราะคนไทยยังไม่ได้บัญญัติศัพท์ออกมาว่าความหมายของ Metaverse แปลว่าอะไร ความหมายของ Currency แปลว่าอะไร DeFi แปลว่าอะไร เนี่ย ท่านจะได้ยินศัพท์ใหม่ในวงการเงินมาเยอะแล้วก็วงการคอมพิวเตอร์ก็จะมีคอมพิวเตอร์ใหม่ ที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อวานเนี่ยตอนนี้นึกไม่ออก <laughs> ก็ว่ามันจะเร็วกว่าเดิมมากนะครับ เพราะนั้น ท่านคงสู่ยุคใหม่นะ สมัยก่อนผมเด็กๆมีเครื่องบินใบพัดนะเวลาสงครามโลก แต่ผมเกิดไม่ทันนะสงคราม ผมเกิดทันแต่มองไม่เห็นนะ เครื่องบินรบก็ใช้ใบพัดนะมาถัดมาก็ไอพ่น <laughs> แล้วก็เร็วกว่าเสียงมากมายส่งจรวดไปดวงจันทร์ไหมโลกมันเปลี่ยนแปลงนะ ทำการหวยก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะผมก็พัฒนาอยู่เรื่อยๆเพราะนั้นท่านจะเห็นว่าเอ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนอีกแล้วอะไรก็ผมปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยฮะคือเลือกสิ่งที่ดีนะเลือกสิ่งที่ดี อันนี้ในเรื่องชุดโต๊ดเนี่ย ผมเรียนให้ทราบ แล้วว่าผมจะใช้ เลข4ตัวมาทำโต๊ดซึ่งมันพอเหมาะกับการลงทุนได้นะครับ4ตัวมาทำโต๊ดถ้า4ตัวมา2ตัวเนี่ยทำโต๊ดได้ทั้งหมดรวมเบิ้ลหามได้52ชุดเองนะครับโดยไม่ใช้อะไรมาตัดเลย ไม่ต้องไปเสี่ยงอะไรก็เสี่ยงตรง4ตัวอย่างเดียวนะ ในงวดก่อนๆนี่ที่ผมทำให้ดูเนี่ยที่บอกว่าปฏิวัติเนี่ยนะฮะ ก็ทำมาแนวหนึ่งนะแต่ก็ยังใช้ตัวตัดอยู่นะฮะมันก็ยังมากถ้าไม่ใช้ตัวตัดมันก็มากอยู่ เอาเข้าจริงๆพอโชว์ออฟออกมานะกะว่าถูกแน่ๆ นะครับหายเก๋งเลยครับอันสมาชิกหายเลย <laughs> ปรากฏว่าตัวตัดดับมันหลุด มา037 068ก็หลุด นะฮะ 761ก็หลุด ไปหลุดตัวตัดนี่เองฮะแต่โต๊ดเนี่ยทำถูก แต่การที่มาใช้4ตัวมา2ตัวนะ ทำโต๊ดได้52ชุดรวมเบิ้ลเนี่ยนะถ้าไม่เอาเบิ้ลก็จะเหลืออยู่สัก40ชุดเนาะ มันก็จะถูกทุกครั้งนะถ้า2ตัว3ตัวมา2ตัวเอาอยู่เนี่ยถูกทุกครั้งก็เสี่ยงอย่างเดียวนะเสี่ยงอย่างเดียว ก็คงจะไม่เปลี่ยนแล้วละเพราะว่าได้ทดลองหลายแบบรูปแบบแล้วก็เจอตรงนี้ว่ามันดีที่สุดแล้วก็มันจำนวนตัวไม่มากเกินไปเหมาะที่จะลงทุนได้นะฮะ ถ้าท่านคิดว่าจะแสวงหาการลงทุนตรงนี้นะครับเดี๋ยวนี้การลงทุนมีเยอะนะฮะลงทุนแบบอย่างเสี่ยงก็ ในเว็บไซต์ดังๆนะเช่นไปเล่นสล็อตบ้างอะไรบ้าง เทรดบ้างนะครับ เทรดนี้ลูกชายผมไปเทรดนะฮะหมดไปหลายแสนนะครับ มันก็ต้องศึกษาเนี่ยหมดไปหลายแสนเลย ผมลองไปเทรดแล้วนะฮะดูแล้วสู้ไม่ไหวผมก็ไม่เอานะอันไหนสู้ไม่ไหวก็เลิกนะ นะครับฮานอยเหมือนกันออกทุกวันนะฮะเห็นท่าไม่ดีแล้วก็หยุดนะครับ พอคืนไปสู้ดันทุลังกับมันนี่เราก็ตาย โอเคนะครับวันนี้ถ้าจะวิ่งก็วิ่ง7กับ3นะครับถ้าจะใช้เคลียร์ก็731คิดว่า ดูสถิติแล้วน่าจะมานะครับแต่ไม่รับรองนะครับ คนที่ขอเบอร์โทรศัพท์มานะฮะ 0877194780 บอกครั้งสุดท้ายแล้วครับ โอเคนะครับขอให้ ทุกคนโชคดีในวันที่ 17 มกราคมนะครับ เอาชุดโต๊ดผมไปเล่นแล้วก็เอาตัววิ่งไปเล่นนะครับ ถูกไงก็สมัครเข้ามานะครับ ช่วยกันนะครับ ช่วยค่าหมึกช่วยค่ากระดาษ <laughs> ช่วยค่าปรินเตอร์ อุดหนุนกันบ้างนะครับผมให้ท่านท่านก็น่าจะมีผล คือเราต้องพึ่งพากันนะต้องพึ่งพากัน ถ้าท่านไม่ให้เลยผมว่าไม่มีคนทำมันก็มีคนอื่นทำนะมีคนอื่นทำ ท่านไม่จำเป็นต้องดูผมก็ได้ ท่านก็ไปเลือกดูคนที่เขาให้แม่นๆนะผมอาจจะไม่แม่นหรอก เราก็ใช้สูตรเหมือนคนอื่นเขานะ แต่วิธีกรรมนั้นอาจจะไม่เหมือนกันนะเพราะว่า <coughs> ผมจะ คิดค้นวิธีที่จะใหม่ๆอยู่เรื่อยตัวเลขนี้มันคงที่อยู่แล้วนะฮะ สูตรมันก็ปรับอะไรก็ไม่ได้นะนอกจากใช้เทคนิคอะไรต่างๆเข้าไปนะฮะเพื่อจะทำให้มันดู น้อยตัวแล้วก็ถูกบ่อยอย่างเช่นอย่างเนี้ยนะฮะ ผมก็จับ ทุกสูตรทุกสูตรทุกสูตรหลายสูตรดีๆมามัดรวมกันนะฮะแล้วก็มาตรวจสอบดู เห็นท่ามันเข้าท่าก็นำมาใช้นะฮะ โอเคนะครับก็ขอให้ท่านสมาชิกทุกคนโชคดีอย่าป่วยเด็กไข้นะครับโควิด ยังต้องรักษาระยะห่างอยู่นะครับ สวัสดีครับ